ช่วงนี้เป็นเพลงกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมครับก็ CRESCENDO ครับ
ทำไมสายตาเย็นชาเวลาที่เราเจอกันทำไมต้องทำอะไรอย่างนั้น
ติดตามชมสายโลหิตกันต่อเลยนะ
ไม่เข้าใจ
สมพุทธศาส เลยนะ
เธอลืมไปแล้วหรือไงเรื่องราวครั้งนั้นภาพในวันวานที่ดีต่อกันหากวันนั้นฉันทำอะไรที่ไม่ดีที่ผิดไปอยากจะขอให้ลืมมันไปได้ไหมกลับมารักกัน
อืม one two three four เรากลับ
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเธอยังรอเธอเสมอทุกครั้งที่หายใจไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไปก็มันทนไม่ไหวจริงๆเพราะหัวใจรักแค่เธอ ในวันที่ไม่มีกันในใจของฉันว่างเปล่าไม่เคยต้องเหงาอะไรแบบนี้เพิ่งเข้าใจ
เออ เฮ้ย
ถ้าหากฉันย้อนเวลากลับไปวันวานฉันจะไม่ยอมให้เธอจากไป
ใช้ทุกวินาทีให้คุ้มค่า
หากวันนั้นฉันทำอะไรที่ไม่ดีที่ผิดไปอยากจะขอให้ลืมมันไปได้ไหมกลับมารักกัน
one two three four
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเธอยังรอเธอเสมอทุกครั้งที่
ทำคนไข้ตายอีกอะ
อืม
หายใจไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไปก็มันทนไม่ไหวจริงๆเพราะหัวใจรักแค่คนเดียว เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอ ยังรอเธอเสมอทุกครั้ง ที่หายใจ ไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไป เพราะมันทนไม่ไหวจริงๆเพราะหัวใจ
จะกลับหอหออยู่นี่
รักเธอคนเดียว
เย้เย้ เย้
มันทนไม่ไหว
วู
จริง้ๆเพราะหัวใจ้
วู
รักเธอคนเดียว
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้สังวเรวิวรานิจะ
สุเทวนาธรรมดาโหติ คนมีความพยายามหมั่นเพียรครับ
พึงระวังตนมิให้เสื่อมเสีย
ไปต่อวันนี้ครับคุณผู้ชมพาไปดูการปิดฉากอำลาอาลัย แปดสิบ ปี ของสวนสัตว์ดุสิตเขาดินวนาสวนสัตว์แห่งแรกของไทยนะครับมีประชาชนไปเที่ยวชมต่างก็เก็บภาพความสุขและบันทึกความทรงจำเป็นวันสุดท้ายลาไปพร้อมภาพนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทุกวันนี้ประเทศไทยยังมีทรัพยากรพร้อมมูล ทั้งทรัพยากรธรรมชาติและทรัพยากรบุคคล ซึ่งเราสามารถนำมาใช้เสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์ และเสถียรภาพอันถาวรของบ้านเมืองได้เป็นอย่างดี
กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
ข้อสำคัญเราต้องรู้จักใช้ทรัพยากรนั้นอย่างฉลาด คือไม่นำมาทุ่มเทใช้ให้สิ้นเปลืองไปโดยไร้ประโยชน์ หรือได้ประโยชน์ไม่คุ้มค่า หากแต่ระมัดระวังใช้ด้วยความประหยัดรอบคอบ
นี่ ยายกลับมา
ประกอบด้วยความคิดพิจารณาตามหลักวิชาเหตุผล และความถูกต้องเหมาะสม โดยมุ่งถึงประโยชน์แท้จริงที่จะเกิดแก่ประเทศชาติ ทั้งในปัจจุบันและอนาคตอันยืนยาว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว